โอ้ ถ่ายทันด้วย <laughs> ว้าว โอ้ยน้องโชว์ตัว
ครับผมสวัสดีครับ ผม ไกด์โอมนะผมไกด์บริษัทเช็คอินอันดามัน เมื่อวานตอน ผม นำเรือสปีดโบ๊ท หลังจากทำทริปเกาะสิมิลันเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ กลับฝั่งก่อนถึงฝั่งสักประมาณ ยี่สิบ นาที นะครับก็ สักประมาณ ยี่สิบ กิโลห่างจากฝั่งประมาณนะครับ ก็ได้จอดดูปลา คือตอนแรกเนี่ยเห็นเนี่ยมันขึ้นอยู่เหนือผิวน้ำเราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นปลาโลมาหรือเปล่า พอให้กัปตันจอดอยู่สักพักหนึ่งมันเริ่มขึ้นทยอยขึ้นเรื่อยๆปรากฏว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือวาฬครับ ครับคือวาฬเนี่ยพอพอเห็นตั้งแต่ครั้งแรกอะก็ยังไม่ได้คิดว่าจะเป็นวาฬอะไร ขึ้นทีละตัวสองตัวสลับกันขึ้นผิวน้ำจากการคาดคะเนเนี่ยมันน่าจะมีสัก สิบตัว นะครับซึ่งความคิดแรกของผมเนี่ยมันน่าจะเป็นวาฬเพชฌฆาตดำที่มันสามารถอยู่เป็นฝูงแล้วก็ เจอกัน ปีที่แล้วอย่างซีซั่นที่แล้วก็เจอกันนะผมวาฬเพชฌฆาตดำ แต่ดูไปดูมาครับตัวมันค่อนข้างใหญ่ขึ้นแล้วก็การสะบัดตัวของเขาเนี่ยเวลาขึ้นผิวน้ำเนี่ยมันจะมีการเอียงตัวทำให้เราเห็นรอย ครีบ ด้านใต้ท้อง นะครับซึ่งมันจะมีอยู่แค่ สองชนิดที่เราสามารถเห็นเจอได้นั่นก็คือ เราเรียกว่า baleen whale หรือว่าวาฬซี่กรองซึ่งวาฬซี่กรองเนี่ยที่สามารถเห็นได้เนี่ยมันน่าจะเป็นได้ทั้งบรูด้า แล้วก็ โอมูระ ซึ่งจากการคาดคะเนแล้วก็สันนิษสอบถามน้องๆที่ เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นวาฬโอมูระนะครับผมซึ่ง ตัวกับผมเองนั้นเนี่ยการเดินทางไปเกาะสิมิลันแล้วก็เจอวาฬเนี่ยเจอทุกปีครับเจอทุกซีซั่นนะครับเจอเจอแต่ว่าเวลาเราเจอวาฬเนี่ยมันจะขึ้นมาเหนือผิวน้ำแล้วก็หายไปสักสองสามนาทีก็ขึ้นมาเหนือผิวน้ำอีกทีนึง
โอ้ยชัดชัด ชัดชัด ชัด
ทีละตัวสองตัวแต่การที่เจอวาฬเป็นฝูง แบบนี้ผมถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วผมทำงานสิมิลันมานี่ปีที่เก้าแล้วครับผมผมบอกเลยว่าการเจอวาฬซี่กรอง
สักรอบ <laughs> แต่อากาศดีมากเลยนะ หน้าหน้าเอาเอาหางขึ้นมา
ขึ้นเป็นฝูงอย่างเงี้ยครับผม เป็นครั้งแรกของผมเลยครับถือว่าถือว่าเป็นสัญญาณ ที่ดี นะครับผมสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็สำหรับ
ถ่าย บางทีมันขึ้นด้านโน้นจะเยอะ
ธรรมชาติด้วยที่มันกำลังฟื้นฟู ในตัวของมันเองหรือเปล่านะเพราะว่าซิมิลันนี่ปิดไปก็
ได้ไม่ครบไม่ไปนะครับ
ถึงวันนี้นะผม ก็ประมาณเกือบเกือบเก้าเดือนแล้วนะผมเกือบเกือบเก้าเดือนแล้วถึงจะได้เพราะว่าซิมิลันเพิ่งเปิดมาเมื่อวันที่สิบ
อากาศดีอะ
ตุลา นะครับซึ่ง ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีช่วงโควิดปิดตัวตั้งแต่
<laughs> ผมอยู่มายังไม่ได้รูปเลย
มีนาคมเป็นต้นมาก็เกือบเกือบเก้าเดือนแล้วเป็นการฟื้นฟูธรรมชาติในตัวเองนอกนอกจากนั้นนะผม ผมเดินทางไปเกาะซิมิลันเนี่ยผมยังได้เจอกับเต่ากระตัวใหญ่นะครับผมเต่ากระตัวตัวตัวขนาดใหญ่เลยแล้วก็ยัง ได้เจอกับปูไก่ ในช่วงตอนกลางวันนะผมปกติกลางวันเนี่ยจะไม่ค่อยเจอปูไก่นะครับแต่ส่วนมากจะหากินตอนกลางคืนแต่ว่าการเดินทางไปเกาะสิมิลันในช่วงนี้ยังสามารถเจอปูไก่ได้ เจอเต่าตัวใหญ่ๆได้เจอปลาไหลมอเร่นะครับผมแล้วก็ เมื่อวานมีลูกค้าเจอฉลามด้วยนะครับผมเป็นฉลามแบล็คทิปฉลามหูดำตัว ประมาณหนึ่งเมตรสองเมตรนะครับมีลูกค้าแต่ว่าถ่ายถ่ายคลิปไว้ไม่ทันนะครับผมนะ
ครับ โอเคครับเชิญชวนเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเกาะสิมิลันครับ
โอเคครับผม สำหรับท่านที่กำลังตัดสินใจอยู่ ว่าจะเลือกเที่ยวดีไหม สำหรับการเที่ยวทะเลใต้ดีกว่านะครับผมนะ ตอนนี้ซิมิลันน่าเที่ยวมากครับผมลูกค้าค่อนข้างน้อยเป็นโอกาสดีของคนไทยต้องคนไทยทุกท่านเลยนะผมนะ ที่จะได้มาท่องเที่ยวแล้วก็เก็บภาพสวยๆเห็นสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายทางชีวภาพแล้วก็ถ้าโชคดีเหมือนผมแล้วก็ลูกค้าบนเรือของผมเมื่อวานซึ่งกรี๊ดกราดกันใหญ่เลยนะผมนะ ก็อาจจะได้เจอวาฬอีกสักฝูงหนึ่งก็เป็นได้นะครับผมนะขอบคุณมากครับผม